iTeen Ready วันนี้เรามีเทคนิคดีๆ ในการทำข้อสอบวิชาฟิสิกส์มาฝากกันครับ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงฟิสิกส์ใน 7 วิชาสามัญตัวอย่างเช่น มีวัตถุอยู่ชิ้นหนึ่งวางพาดอยู่กับกำแพง วัตถุชิ้นนี้เนี่ยมีมวล 3 กิโลกรัม แรงปฏิกิริยาตั้งฉากที่พื้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กำหนดให้ทั้งหมดนี้มันอยู่นิ่งๆ วิธีการก็คือเริ่มจากการเขียนแรงที่กระทำกับเจ้าไม้อันนี้ให้หมดก่อน 1 ก็ต้องมีน้ำหนักของมัน ซึ่งเราเรียกว่า mg 2 ก็ต้องมีแรงปฏิกิริยาตั้งฉากที่กำแพง N1 นะครับ 3 ก็คือมีแรงปฏิกิริยาตั้งฉากจากพื้น อันนี้เราให้ชื่อว่า N2 แล้ว 4 ก็คือแรงเสียดทาน แรงเสียดทานที่พื้นก็ต้องชี้ไปทางซ้ายมือนะครับ เพื่อให้มันสมดุลกันที่ชี้ทางขวามือ ใช้สมการสมดุลง่ายๆ ก็คือแรงลัพธ์ในแนวแกน y เท่ากับ0ซิกมา fy เท่ากับ0หรือน้องจำกันง่ายๆ คือชี้ขึ้นเท่ากับชี้ลง ชี้ขึ้นคือแรง N2 ที่โจทย์ถาม ชี้ลงก็คือแรง mg N2 มีค่าเท่ากับ mg เอามวล 3 กิโลคูณกับค่า g คือ 9.8 แล้วถึงจะออกมาเป็นแรงปฏิกิริยาที่พื้น ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ แค่นี้
ได้ดูแบบนี้แล้วน้องๆก็ ready ที่จะพิชิตข้อสอบวิชาฟิสิกส์กันแล้วล่ะครับ